สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สัปดาห์หน้าคงจะได้เห็นหน้าค่าตาของเหล่าบรรดารัฐมนตรีป้ายแดงในคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่ง แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่นางณัฐจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี และเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยจะนำขึ้นทูลเกล้าภายในสัปดาห์นี้ก่อนถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีจะนำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นนายเศรษฐาจะนำคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายการขับเคลื่อนประเทศซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับพรรคการเมืองร่วมจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมืองโดยเฉพาะนโยบายของ สี่ พรรคการเมืองใหญ่คือพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ และตามข้อตกลงร่วมกันของ สิบเอ็ด พรรคการเมืองจะยึดนโยบายการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนหลักอาทิเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่ดินทำกินขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจเพิ่มราคาพืชผลการเกษตรแก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมการยกระดับรักษาพยาบาล สามสิบ บาทรักษาทุกโรคและจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นรวมถึงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบซึ่งยังคงไว้ในส่วนของหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และแม้ว่าไทม์ไลน์ครม.เศรษฐาหนึ่งจะมีความชัดเจนแต่ในทางกลับกันยังไม่ได้ข้อสรุปกับเก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก ได้กำหนดเงื่อนไขของสสที่จะสามารถดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรโดยที่พรรคการเมืองนั้นจะต้องไม่มีสมาชิกของพรรคไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่สถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ถูกล็อกเอาไว้สืบเนื่องจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะที่มีเสียงข้างมากตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แต่นายพิธาขณะนี้ต้องอยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทางการเมืองตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ล่าสุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งนี้ด้วยเหตุผลที่ถูกนำมาอ้างอิงจากฉันทามติของประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านเสียงเลือกตั้งให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ไม่ได้เลือกมาให้เป็นผู้นำฝ่ายค้านจึงไม่ขอรับเก้าอี้ตัวนี้
ประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศนี้เลือกผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นไม่รับไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
สอดคล้องกับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งจากพรรคก้าวไกลที่ยืนยันจะไม่ทิ้งตำแหน่งนี้ด้วยเหตุผลนำมาอ้างอิงคือรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับของสภาไม่ได้กำหนดไว้ให้ต้องเปลี่ยนหรือต้องย้ายตำแหน่งแต่ก็ไม่ปฏิเสธหากพรรคก้าวไกลจัดประชุมหารือก่อนตกผลึกเป็นมติพรรคก็พร้อมที่จะทำงานในตำแหน่งหน้าที่นี้โดยไม่มีปัญหาใดๆขณะที่รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสะท้อนภาพตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านโดยรัฐธรรมนูญได้เขียนเอาไว้ว่าตำแหน่งนี้ต้องมาจากหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากที่สุดที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีหรือตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาจึงทำให้พรรคก้าวไกลถูกล็อกการเมืองเอาไว้เพราะมีสสในพรรคดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งดังนั้นหากพรรคก้าวไกลไม่สละตำแหน่งรองประธานสภาอาจเป็นผลทำให้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านตกไปอยู่ที่พรรคฝ่ายค้านอันดับที่สองหรือลำดับถัดไป แต่หลักการตามกฎหมายเป็นสิ่งที่ดูแล้วขัดกับหลักการเสียงข้างน้อย
ก้าวไกลเขาไม่สละตำแหน่งรองประธานสภาที่หนึ่งก็จะต้องตกไปสู่พรรคลำดับถัดไปนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมเลือกหลักการตามกฎหมายตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะดูแล้วก็ขัดกับหลักการที่เราจะฟังความเห็นเสียงข้างน้อยนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเสียงข้างน้อยก็คือฝ่ายค้านในสภานั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีพื้นที่นะไม่ว่าเขาจะเป็นประธานหรือรองประธานหรือไม่ก็ตามนะครับแล้วก็ในอดีตเนี่ยก็เคยมีการพูดกันด้วยซ้ำไปว่าตำแหน่งรองประธานสภาหนึ่งคนเนี่ยควรจะเป็นเก้าอี้ของฝ่ายค้านนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ในเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันกำหนดไว้แบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าก้าวไกลเองก็ยังไม่ได้นะครับจนกว่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้ครับ
รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยชี้ว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านยังไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ในช่วงเวลานี้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดกรอบเอาไว้ อีกทั้งตำแหน่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศซึ่งถือว่าแตกต่างกันกับฝ่ายบริหารที่จำเป็นจะต้องมีรัฐบาลขึ้นมาบริหารทั้งนี้การที่นายพิธาประกาศไม่ขอรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านถือเป็นสิทธิตามชอบธรรม แต่ต้องยอมรับว่าพรรคการเมืองอันดับสองก็ติดปัญหาภายในพรรคเพราะขณะนี้ยังไม่มีการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ขึ้นมาขับเคลื่อนพรรค สุดท้ายแล้วอาจเกิดปัญหาสุญญากาศทางการเมืองหรือเดดล็อกคือจะไม่มีผู้นำฝ่ายค้านทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคก้าวไกลว่าจะเลือกระหว่างเก้าอี้รองประธานสภาหรือผู้นำฝ่ายค้าน กองบรรณาธิการข่าว Bright TV รายงาน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ